สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศสเปนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำโดนัท twist นะคะ โดนัท twist ตัวนี้จริงๆเมื่อก่อนก็ทำทานบ่อยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทำนานแล้วช่วงหลังๆมาเนาะไม่ได้ทำนานแล้วก็เลยวันนี้นึกอยากจะทานนะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยวมาทำให้เพื่อนๆดูด้วยดีกว่านะคะ ในส่วนของ การทำก็เดี๋ยวมาดูกันว่า มีส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำยังไงบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลย ค่ะ อันดับแรกนะคะเพื่อนๆใช้เนยละลายนะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ละลายด้วยไมโครเวฟก็ได้หรือว่าจะไปตั้งไฟก็ได้นะคะ เทลงในอ่างผสมเลย จากนั้นตามด้วย นมอุ่นนะคะ 1 ถ้วยตวง ตามด้วย น้ำตาลทรายนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยเกลือป่นนะคะ ครึ่งช้อนชา ผสมให้เข้ากันนะคะ ผสมให้เข้ากัน จากนั้นใส่ไข่1ฟองนะคะ จากนั้นตามด้วยยีสต์นะคะ จากนั้นเราจะใส่แป้งนะคะ เราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ประมาณ1ถ้วยครึ่งนะคะเพื่อนๆ จากนั้นก็ คนให้เข้ากันนะคะ ค่ะเพื่อนๆพอเราผสมแป้งให้ จนเขาเข้ากันดีแล้วนะคะ เขาก็จะประมาณนี้ ไม่ต้องนวด ไม่ต้องใช้มือนวดก็ได้นะคะ เราก็ผสมให้เขาเข้ากันแบบนี้ก็พอ แต่ถ้ารู้สึกว่าเขาเหลวไป มากไปก็เติมแป้งนิดนึงได้นะคะ เขาก็จะเป็นประมาณนี้ เราไม่จำเป็นต้องใช้มือนวดนะคะ ผสมให้เข้ากัน เดี๋ยวเราจะ พักแป้งให้เขาขึ้นเป็น2เท่านะคะ ก็พักประมาณ ชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่ง แล้วแต่ สภาพอากาศนะคะเพื่อนๆ ถ้าอากาศเย็น ก็พักนานหน่อยนะคะ คือดูเอานะคะว่าจนแป้งเขาขึ้นตัวเป็น2เท่า เราก็จะคลุมพลาสติกไว้เลย ประมาณนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวกลับมาดูอีกทีตอนที่แป้งขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เรา พักแป้งให้ขึ้นฟูแล้วนะคะ อันนี้ก็เราทิ้งไว้1ชั่วโมงนะคะ แป้งเราก็จะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็จะไล่ลมออกสักเล็กน้อย เดี๋ยวเราจะมาแบ่งแป้งนะคะ ก็จะใช้มือบิดเลยนะเพื่อนๆ บิดเป็น สองส่วนก่อนนะคะแล้ว
อีกครึ่ง ครึ่งของอันนี้แล้วก็อีกครึ่งนะคะ แบ่งง่ายๆเนาะ ก็จะได้8ก้อนนะคะ ก็ไล่ลมเขานิดนึง แบบนี้นะคะ
ค่ะเพื่อนๆก็จะได้ทั้งหมด8ก้อนนะคะ แล้วก็ เดี๋ยว เราก็จะคลุมพลาสติกไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เอาออกมาทำทีละ ส่วนเนาะ เราจะบิด เป็นเกลียวนะคะเพื่อนๆ นี่เราก็จะม้วนเขาก่อน เราก็จะคลึงให้เขาเป็นเส้นยาวๆนะคะ คลึงให้เขา เป็นตัวประมาณนี้เนาะ ให้สม่ำเสมอกันจากนั้นก็บิดนะคะ บิดสองข้างเนาะ บิดไปคนละด้านนะคะ ประมาณนี้แหละ จากนั้นเพื่อนๆก็บิด บิดเลย แล้วก็เก็บปลายเขานะคะ เวลาเราไปทอดเขาจะได้ไม่แตกออกจากกันเนาะ ก็จะได้ ประมาณนี้นะคะ เป็นตัวแบบนี้เนาะ ค่ะเพื่อนๆพอเราทำครบทั้ง8ตัวแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะพักไว้10นาทีนะคะพอ10นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะมากลับด้านเขา ขึ้นอีกทีหนึ่งเนาะ สลับด้านเขาด้วยนะคะ เราก็จะปิดไว้แบบนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมากลับด้านเขาอีกทีหนึ่งค่ะเพื่อนๆพอครบ10นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะมากลับด้านนะคะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้น้ำมันของเราก็ร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงทอดตัวโดนัทของเรากันนะคะ เราก็หยิบโดนัทที่เราพักไว้นะคะ ทอดลงไปเลย แล้วก็ทอดไปจนเขาเหลืองดีนะคะเพื่อนๆ เราก็เตรียมกระดาษ ซับน้ำมันรองไว้นะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เราทอดได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคลุกน้ำตาลกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบแบบคลุกน้ำตาลก็ทานแบบนี้เลยก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราจะคลุกน้ำตาลสักหน่อยเนาะ ก็คลุกขณะที่เขา ยังร้อนๆเนี่ยค่ะ ถ้าใครมีถุงเป็นถุงกระดาษก็ใช้เขย่าเขย่าเอาก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะ ได้ทั่วถึงเนาะ แต่อันนี้เราก็ คลุกประมาณนี้นะคะ พอเขาร้อนๆน้ำตาลเขาก็จะ ติดง่ายนะคะ สูตรนี้ทำไม่ยากนะคะ เพื่อนๆลองทำกันดู อร่อยจริงๆ เมื่อก่อนเราทำบ่อยมาก พอช่วงไหนรู้สึกว่า ทานเยอะแล้วอ้วนนะคะ ก็ จะหยุดทำไปเนาะ พอนึกอยากจะทาน ก็กลับมาทำอีกรอบนะคะ อันนี้เขาก็จะสีเข้มนิดนึง แต่ไม่ได้ไหม้นะคะ ไม่ได้ไหม้นะ เพราะว่าเราอยากให้เขากรอบๆนะคะ แฟนชอบมากนะคะ ฝรั่งชอบ เพื่อนๆจะใส่ผงอบเชยลงไปในน้ำตาลก็อร่อยอีกแบบนึงนะคะ อร่อยไปอีกแบบนึงเหมือนกันก็จะหอมอบเชยด้วย เสร็จแล้ว ค่ะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆโดนัททวิสต์ของเรานะคะ น่าทานมากๆ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ สูตรนี้ง่ายนะคะ ทำได้ ง่ายๆ แล้วก็ทานอร่อยด้วยนะคะ ทำให้ลูกๆให้สามีทานที่บ้านนะคะ ลองทำกันดูเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Hasta luego.